การนะคะว่าน่าจะแล้งกว่าทุกๆ ปีที่ผ่านมาทุกๆ หน่วยงานจึงต้องพยายามที่จะหาทางในการรับมือ ขณะที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเองก็ลงพื้นที่ไปตรวจความคืบหน้า ในโครงการปรับปรุงทางน้ำล้นเขื่อนลำพระเพลิงนะคะ ซึ่งระบุว่าถ้าแล้วเสร็จเนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มพื้นที่ทางการเกษตรได้เพราะว่าให้น้ำได้เพียงพอค่ะ นายศรีราชาเจริญพานิชผู้ตรวจการแผ่นดินพร้อมคณะนะคะได้เดินทางลงไปตรวจพื้นที่โครงการปรับปรุงทางน้ำล้นหรือว่าสปรินเวย์และปรับปรุงเสริมความมั่นคงของเขื่อนลำพระเพลิง หลังจากที่เมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะรัฐบาลได้อนุมัติงบประมาณจำนวน 75 ล้านบาท ให้ดำเนินการปรับปรุงสปรินเวย์ให้เพิ่มสูงขึ้นกว่าเดิม 4 เมตรนะคะจากงบในการปรับปรุงเขื่อนทั้งหมดกว่า 480 ล้านบาทที่ยังคงรอการอนุมัติจากรัฐบาลโครงการในการปรับปรุงทางน้ำล้นนี้ก็จะเริ่มดำเนินการในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ หากว่าแล้วเสร็จในเดือนกรกฎาคม 2558 ก็จะเพิ่มความสูงของทางน้ำล้นขึ้นมาอีก 4 เมตร แล้วก็จะเป็นการเสริมความมั่นคงของตัวเขื่อนลำพระเพลิงได้ทำให้เขื่อนนั้นเก็บน้ำได้เพิ่มขึ้นอีก 50 ล้านลูกบาศก์เมตร จากเดิมเนี่ยเก็บได้ 110 ล้านลูกบาศก์เมตร ก็จะกลายเป็น 160 ล้านลูกบาศก์เมตร ก็จะทำให้มีน้ำใช้ในพื้นที่การเกษตรนั้นมากขึ้นอีก 1,000 ขออภัยค่ะ 15,000 ไร่ จากเดิมนั้นสามารถทำได้ 45,000 ไร่ก็จะกลายเป็น 60,000 ไร่นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าจะช่วยแก้ภัยแล้งแล้วก็แก้น้ำท่วมในช่วงท้ายเขื่อนในช่วงฤดูฝนได้ด้วยนะคะ
ไปตรวจสอบสถานการณ์น้ำในเขื่อนป่า